สวัสดีค่ะทุกๆท่านสำหรับบทเรียนแคร์ในสัปดาห์นี้เรายังอยู่ในเรื่องเหตุใดคริสเตียนทุกคนควรรับใช้พระเจ้าแต่จะเป็นตอนที่สองนะคะค่ะพี่น้องคะเรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะสาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าค่ะ เราเข้ามาแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์เราเข้ามาพึ่งพาพระองค์ ขอการเจิมของพระองค์ลงมาเหนือชีวิตของพวกเราทุกๆคนพระเจ้าขอพระเจ้าโปรดเมตตาชำระใจเราให้สะอาดชำระเราให้สะอาดด้วยเถิดแล้วขอพระเจ้าเจิมเราที่เราจะเป็นผู้รับใช้พระองค์ที่จะเกิดผลอย่างสูงสุดในอาณาจักรของพระเจ้าที่เราจะเป็นผู้หนึ่งที่จะเป็นผู้สื่อสารเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเจ้าให้กับคนในโลกนี้ได้รู้จักและได้รับความรอดขอการเจิมของพระองค์เทลงมาในการแบ่งปันในวันนี้ด้วยพระองค์เจ้าค่ะและขอพระองค์โปรดเมตตาเจิมพี่น้องหัวหน้าแคร์ทุกๆคนที่เขาจะเต็มด้วยการเจิมและสติปัญญาในการสั่งสอนพระวจนะคำของพระองค์ไม่เพียงสั่งสอนด้วยปากแต่ด้วยลักษณะชีวิตของพวกเราทุกคนที่จะฉายแสงออกไปสู่คนต่างๆได้พบเห็นในความชอบธรรมของเราพระองค์เจ้าข้าลูกอธิษฐานฝากเวลาแห่งการแบ่งปันครั้งนี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะ เหตุใดคริสเตียนทุกคนควรรับใช้พระเจ้า เป้าหมายก็คือเพื่อที่พวกเราทุกคนน่ะคริสเตียนทุกคนคนของพระเจ้าเนี่ยจะได้เข้าใจว่าทำไมเราจึงควรที่จะรับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ <coughs> คริสเตียนทุกคนน่ะ เป็นประชากรของพระเจ้า เป็นประชากรของแผ่นดินของพระเจ้า และเราทุกคนน่ะก็เป็นส่วนหนึ่งในพระวรกายของพระคริสต์ ในพระกายหรือร่างกายนั้นน่ะก็จะประกอบไปด้วยอวัยวะหลายหลายส่วนและแต่ละส่วนน่ะก็จะทำงานที่แตกต่างกัน แล้วเมื่ออวัยวะทุกทุกส่วนต่างทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ ร่างกายนั้นก็จะแข็งแรงและมีสุขภาพที่ดีใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากว่าอวัยวะบางส่วนอ่อนกำลังอ่อนแอหรือเกียจคร้านไม่ทำงาน ร่างกายนั้นก็จะไม่แข็งแรง หรือบางครั้งเรียกว่าป่วยเลย ค่ะ เรากำลังจะมาดูว่า เหตุผลที่เราควรรับใช้พระเจ้า ในฐานะที่พวกเราทุกคนเป็นพระวรกายของพระคริสต์ เป็นส่วนหนึ่งในอวัยวะของพระคริสต์ เราคือผู้เชื่อ คือผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกและทรงเลือกเรามา เหตุผลข้อหนึ่ง เอ่อพี่แบ่งแยกออกเป็นข้อหนึ่งข้อสองนะคะ คือผู้เชื่อแต่ละคนน่ะได้รับการเจิมเพื่อรับใช้พระเจ้า พระเจ้าทรงเรียกให้เรามาเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ค่ะพี่น้อง เมื่อเราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ทันทีพระเจ้าก็เรียกให้เราเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ ดูวิธีการเรียกของพระองค์นะคะ อยู่ในหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อยี่สิบ แต่พวกท่านได้รับการชโลมจากพระองค์ผู้บริสุทธิ์แล้ว และท่านทุกคนก็มีความรู้ ข้อยี่สิบเจ็ดกล่าวต่อบอกว่า ส่วนท่านทั้งหลาย การชโลมซึ่งท่านได้รับจากพระองค์นั้น ก็ดำรงอยู่กับท่าน และไม่จำเป็นต้องมีใครสอนท่าน เพราะว่าการชโลมของพระองค์นั้นสอนท่านให้รู้ทุกสิ่ง และเป็นความจริง ไม่ใช่ความเท็จ การชโลมนั้นสอนพวกท่านแล้วอย่างไร ท่านจงอยู่ในพระองค์อย่างนั้น พระวจนะกล่าวว่า พวกท่านได้รับการชโลมจากพระองค์ผู้บริสุทธิ์แล้ว คือพวกเราอ่ะได้รับของประทานแล้ว ทันทีที่พระเจ้าเรียกเราให้รู้จักพระองค์เนี่ย เราได้รับของประทานจากพระองค์เลยอ่ะ และเราก็จะมีความรู้ในของประทานนั้นๆ แบบไม่จำเป็นต้องมีใครสอนอีก เพราะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราที่ทรงสอนเราไง เพราะว่าพระเจ้าสร้างเราและเตรียมเราเพื่อรับใช้พระเจ้าแล้วค่ะ ในพระธรรมลูกาบทที่สิบสองข้อสามสิบห้าถึงสามสิบหกกล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงคาดเอวของท่านไว้ และให้ตะเกียงของท่านจุดอยู่ พวกท่านเองจงเหมือนคนที่คอยรับนายของตน เมื่อนายจะกลับมาจากงานสมรส เพื่อเมื่อนายมาเคาะประตูแล้ว เขาจะเปิดให้นายทันทีได้ เมื่อเรามีของประทานแล้วอะพี่น้อง ให้เราคาดเอวให้เรายึดของประทานนั้นไว้ให้แน่น และใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และให้เราดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมเอาไว้ค่ะ เพราะเมื่อวันที่พระเจ้าเสด็จกลับมา เราจะได้กล้าที่จะเผชิญหน้ากับพระองค์ และพร้อมที่จะรับรางวัลจากพระองค์ เหตุผลที่สองนะคะ ที่เราควรรับใช้พระเจ้า พระเยซูคริสต์น่ะทรงขยายอาณาจักรของพระเจ้าผ่านการแตะต้องชีวิตแต่ละด้านของมนุษย์ <coughs> เช่นเราจะเห็นเลย พระองค์ได้ทรงทำการรักษาโรค ทรงจัดสรรด้านการเงิน ทรงแสดงความเมตตาต่อผู้ที่ถูกรังเกียจ พระองค์ได้ทรงรักษาโรค นั่นหมายถึงว่าพระองค์กำลังเอาแผ่นดินของพระองค์เข้าไปอยู่ในคนที่ถูกการข่มเหงของซาตานนำโรคร้ายเข้ามาอยู่ พระเจ้าได้แตะต้องและรักษาเขาให้หาย พระองค์ได้นำแผ่นดินของพระองค์เข้าไปขอบเขตการครอบครองของพระองค์เข้าไปสู่คนเหล่านั้น พระเยซูคริสต์ทรงขยายอาณาจักรของพระองค์ค่ะ พระเจ้านะทรงเรียกชนชาติอิสราเอล ให้เชื่อฟังกฎเกณฑ์ของพระองค์และรับใช้พระองค์ ถ้าเราอ่านปฐมกาลเราจะรู้ และ ให้ คนอิสราเอลเหล่านั้นสำแดงความรักของพระองค์และฤทธิเดชของพระองค์ให้กับโลกหรือผู้ที่ไม่เชื่อ พระเยซูคริสต์ก็ทรงเป็นเช่นนั้น พระองค์ทรง เอ่อ เรียกและเลือกพวกเราทุกๆคนเพื่อที่เราจะได้สำแดงความรัก ของพระองค์และฤทธิเดชของพระองค์ให้โลกใบนี้ได้รู้จัก พระองค์ทรงเรียกเราทุกคนให้เป็นปุโรหิตหลวงของพระองค์ เราจึงสมควรค่ะที่จะสำแดงความรักของพระองค์และฤทธิเดชของพระองค์ให้โลกใบนี้ได้รู้จัก นั่นคือหน้าที่ของเราที่ทำไมเราจึงควรที่จะรับใช้พระเจ้า เมื่อเรามีของดีอยู่ในตัว เราควรนำของดีนั้นมารับใช้พระองค์ เพื่อโลกใบนี้จะได้รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้า ค่ะ เพื่อขยายขอบเขตการปกครองของพระเจ้าให้แผ่กระจายไป มีคำถามค่ะ ว่าการแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนหมายความว่าอย่างไร ในมัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสามกล่าวว่าแต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ แผ่นดินของพระเจ้าอ่ะคือขอบเขตที่พระเจ้าทรงครอบครองอยู่ เราได้รู้แล้วใช่ไหมสำหรับสัปดาห์ที่แล้วที่เรามีการแบ่งปันบทเรียนแคร์กัน คือโดยที่พระองค์จะทรงแต่งตั้งผู้นำไว้ในที่ต่างๆ แล้วก็ และหลักการของพระองค์ คือพระวจนะของพระเจ้าก็ได้ถูกนำมาปฏิบัตินำมาใช้ ก็คือคนของพระเจ้าก็จะดำเนินชีวิตตามพระวจนะคำของพระเจ้า ในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสองนะคะ พระเจ้าได้ทรงปราบสิ่งสารพัดลงไว้ใต้พระบาทของพระคริสต์ และได้ทรงตั้งพระองค์ไว้เป็นประมุขเหนือสิ่งสารพัดแห่งคริสตจักร พระเจ้าอ่ะได้ทรงจัดการปราบสิ่งสารพัดลงไว้ใต้พระบาทของพระเยซูเรียบร้อยแล้ว และทรงอยู่เหนือสิ่ง และทรงอยู่เหนือ เอ่อสิ่งทรงสร้างทุกสิ่งแล้ว ตอนนี้ เป็นหน้าที่ของเราพี่น้อง เมื่อเรายอมให้อาณาจักรของพระเจ้ามาตั้งอยู่ในชีวิตของเรา หมายถึงเรายอมให้พระเจ้าครอบครองในชีวิตของเรา เราทำตามพระวจนะเชื่อฟังผู้นำที่พระเจ้าทรงแต่งตั้ง ดังนั้นค่ะ เราควรมีส่วนในการนำคนในโลกนี้เข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้า เราควรมีส่วนร่วมในการขยายแผ่นดินของพระองค์ สู่คนในโลกให้มากเท่าที่เราจะสามารถทำได้อย่างถึงที่สุด สุดกำลังของเรา พี่น้องไม่มีอะไรที่น่ากลัวค่ะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ โดยเฉพาะการนำคนให้มารู้จักพระเจ้า เพราะทุกปัญหามีคำตอบ มีคำแนะนำให้กับเราอยู่เสมอ พระองค์ได้ให้หลักการที่จำเป็นแก่พวกเราสำหรับแก้ปัญหาทุกๆด้านในชีวิต พระวจนะคำของพระเจ้าบอกไว้ในสองทิโมธีบทที่สาม ข้อ สิบหกถึงสิบเจ็ด ว่า พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิด การอบรมในความชอบธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถและพรักพร้อมเพื่อการดีทุกอย่าง เมื่อเรายึดพระวจนะคำของพระเจ้า ทุกปัญหามีคำตอบค่ะ และพระวจนะคำจะนำเราให้ชีวิตของเราเน่ะเกิดผลและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ด้วย คริสตจักรนะ ก็คือพวกเรานะคะ ควรที่จะเป็นเกลือและแสงสว่างของโลก เพื่อให้โลกได้เห็นพระสิริของพระเจ้า หากเราซึ่งคือคริสตจักรเนี่ย ไม่ได้เป็นเกลือและแสงสว่างของโลกแล้ว ใครล่ะจะนำพระสิริของพระเจ้าไปสู่คนในโลกเรา เราสามารถที่จะเป็นเกลือได้ เพราะเรามีพระวจนะคำของพระเจ้า เราเชื่อในพระเยซู เรามีฤทธิ์เดชของพระเจ้า มีพระคุณของพระเจ้า มีพระวจนะคำ เรารู้สิ่งใดเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เราเป็นแสงสว่างของโลก เพราะเรามีพระวจนะคำ เรารู้สิ่งใดคือสิ่งที่ชอบธรรม ที่ควรจะดำเนินชีวิตแบบนั้น ดังนั้นจึงเชิญชวนว่าในฐานะเราเป็นคริสตจักรเป็นผู้เชื่อ พระเจ้าบอกว่าเราควรเป็นเกลือและแสงสว่างแห่งโลกใบนี้ การเป็นเกลือคือปกป้องไม่ให้เนื้อเน่า ไม่ให้มนุษย์ที่พระเจ้าสร้างมาต้องตกไปเป็นทาสของซาตาน การเป็นแสงสว่างคือทำให้คนเห็นหนทางที่ถูกต้องที่จะเดินไป และเห็นสิ่งที่น่าเกลียด ความบาปที่คนจะได้ไม่เข้าไปหามัน โดยเรายึดพระวจนะคำไว้ให้แน่น และให้แม่นด้วยนะคะพี่น้อง พี่น้องรู้ไหมคริสตจักรขององค์พระเยซูคริสต์น่ะเป็นสถาบันเดียวในโลกที่เป็นตัวแทนของพระเจ้า น่าภูมิใจไหม หากว่าเราไม่ต้องการรับผิดชอบในการขยายแผ่นดินของพระองค์เราก็เป็นเหมือนกับคนอิสราเอลที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการประกาศความรักและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และเราทำให้พระเจ้าผิดหวังและเสียพระทัยในที่สุด ถ้าหากเราไม่รับผิดชอบในการขยายแผ่นดิน ของพระองค์ เหตุผลที่สำคัญที่เราควรรับใช้พระเจ้าอย่างยิ่งเพราะ พระเจ้าทรงปรารถนาให้เราสร้างและขยายแผ่นดินของพระองค์ให้เป็นจริงในโลกนี้ พระเจ้าสร้างสรรพสิ่งสร้างนกสร้างปลาสร้างสิงโตสร้างสัตว์ สร้างสิ่งต่างๆแต่พระเจ้าบอกมนุษย์เป็นมงกุฎแห่งการทรงสร้างในพระวจนะคำของพระองค์บอกอย่างนั้นเลยอ่ะ พระองค์สร้างเราตามพระฉายของพระองค์อ่ะ พระเจ้าทรงทำงานผ่านคนของพระองค์ ให้คนของพระองค์ที่เชื่อมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าอยู่ในจิตใจ ในความรู้สึกนึกคิดและใช้ความพยายามที่จะนำแผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ในโลกใบนี้ ค่ะ เหตุผลที่สามนะที่เราควรรับใช้พระเจ้า ในพระคัมภีร์อ่ะการที่พระคริสต์สอนให้เราอธิษฐาน ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ทุกวัน นั่นก็คือหัวใจของพระคริสต์ค่ะ หัวใจของพระองค์เลย คือก็เพื่อให้เรามีส่วนร่วมในการขยายแผ่นดินของพระองค์ หรือนำแผ่นดินของพระองค์ให้มาตั้งอยู่ในโลกใบนี้ ในมัทธิวบทที่หกข้อเก้าถึงสิบสามกล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงอธิษฐานตามอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้และขอทรงโปรดยกบาปผิดข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น เราจะเห็นว่าพระเยซูขอ ให้เราอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยเราเพื่อเราจะขยายอาณาจักรของพระเจ้าได้ แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือว่า ผู้เชื่อส่วนใหญ่คริสเตียนส่วนใหญ่ ไม่ได้มีส่วนร่วมในการที่จะขยายแผ่นดินของพระเจ้า แต่กลับกลายเป็นงานรับใช้อันเนี้ยกลับกลายเป็นของผู้รับใช้เต็มเวลา หรือของคนจำนวนน้อยจริงๆไม่ใช่คนทั้งหลาย ค่ะ พี่น้อง เราเคยอธิษฐานตามที่พระเยซูสอนหรือเปล่าคะ หลายคนอาจอธิษฐานว่าขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ และขอทรงโปรดยกโทษบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ได้ยกโทษบาปผิด ต่อ เอ่อเหมือนข้าพระองค์ยกโทษต่อผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น หากเราอธิษฐานตามแบบอย่างของพระเยซูอ่ะพี่น้อง เราก็ควรที่จะดำเนินชีวิตตามแบบนั้น พระองค์ทรงประทานอาหารให้กับทุกคนได้ พระองค์จะยกโทษบาปให้กับทุกคนได้ ถ้าแผ่นดินของพระองค์หรือขอบเขตการครอบครองของพระองค์เข้าไปตั้งอยู่ในชีวิตของผู้เชื่อเหล่านั้น จึงเป็นหน้าที่ของเราค่ะ คริสเตียนที่จะประกาศและขยายขอบเขตของพระเจ้าให้สุดปลายแผ่นดินโลก เพื่อ พันธกิจเพื่องานของพระองค์จะสำเร็จเพื่อการอวยพรของพระองค์จะได้ไปอยู่ในผู้เชื่อ พระเจ้าจะอวยพรและและให้ชีวิตของผู้เชื่อทุกคนนั้นมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ประชากรของแผ่นดินสวรรค์น่ะไม่เพียงแต่ได้รับสิทธิ์ที่จะปฏิบัติหน้าที่นี้เท่านั้น คือขยายแผ่นดินของพระเจ้า พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ชัดเจนว่าแม้นว่าเราทั้งหลายรอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ เรายังคงต้องสำแดงความเชื่อในใจของเรา ออกมาเป็นการกระทำ พระเยซูกล่าวว่าเราต้องเป็นเกลือและแสงสว่างให้กับโลก แต่สิ่งนี้จะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อชีวิตของเราอ่ะและการกระทำของเราสำแดงว่าพระคริสต์เป็นใคร และพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของเราอย่างไร ค่ะเราต้องมีการกระทำและสำแดงออก พระเยซูกล่าวไว้ในมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบสามถึงสิบหกว่า ท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลก ถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้วจะทำให้กลับเค็มอย่างไรได้ แต่นั่นก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรมีแต่จะทิ้งเสียสำหรับคนเหยียบย่ำ ท่านทั้งหลายเป็นแสงสว่างของโลกนครซึ่งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียงจะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้น ท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียงจงส่องสว่างแก่คนทั้งหลายเพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงอยู่ในสวรรค์ นี่คือคำสั่งของพระเยซู เราควรมีส่วนรับผิดชอบในการขยายแผ่นดินของพระเจ้าออกไป ผ่านทางทุกทุกเรื่องทุกทุกอย่างที่เรากระทำค่ะพี่น้อง พี่น้องจุดประสงค์หลักในชีวิตของเราคือเราจะต้องรู้ว่าจุดประสงค์หลักในชีวิตของเราคือการที่เราต้องมั่นใจได้ว่าแผ่นดินของพระเจ้าได้มาตั้งอยู่ในโลกนี้ แม้ว่าความรอดของเราจะมาจากความเชื่อก็ตาม แต่มันไม่ได้มีเพียงเท่านั้นค่ะเพราะความเชื่อที่แท้จริงต้องสำแดงออกเป็นการกระทำ ยากอบบทที่สองข้อยี่สิบสอง ท่านทั้งหลายก็เห็นแล้วว่าความเชื่อมีกำลังร่วมกับการประพฤติตามของท่าน และความเชื่อนั้นจะสมบูรณ์ด้วยการประพฤติ ยากอบบทที่สองข้อยี่สิบหก กายที่ปราศจากจิตวิญญาณนั้นก็ตายแล้วอย่างไร ความเชื่อที่ปราศจากการประพฤติก็ตายแล้วอย่างนั้น ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราควรที่จะสำแดงความเชื่อออกมาเป็นการกระทำ ซึ่งเป็นการสะท้อนลักษณะชีวิตและคุณสมบัติในด้านต่างๆตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เพื่อที่ว่าคนทั้งหลายที่เห็นชีวิตของเราจะได้หิวกระหายและปรารถนาที่จะรู้จักพระเจ้ามากขึ้น ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สองข้อสิบเอ็ดถึงสิบสอง ดังที่ท่านรู้แล้วว่าเราได้เตือนสติหนุนใจและกำชับท่านทุกคนดังบิดากระทำต่อบุตร เพื่อให้ท่านประพฤติอย่างสมควรต่อพระเจ้าผู้ทรงเรียกท่านให้เข้ามาในแผ่นดินและพระสิริของพระองค์ เพื่อที่ว่าคนทั้งหลายที่เห็นชีวิตของเราจะได้หิวกระหายและปรารถนาที่จะรู้จักพระเจ้ามากขึ้น เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่ง และพระคริสต์ทรงเป็นเจ้าอยู่เหนือทุกสิ่งที่ทรงสร้างนั้น ดังนั้นคริสเตียนจึงมีศักยภาพที่จะเป็นบุคคลที่อยู่เหนือกว่าคนทั้งปวงที่ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะเราจะได้รับพระพรและพระสัญญาจากพระองค์ว่าเราเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ เมื่อเราดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจะเป็นหัวไม่เป็นหางอย่างแน่นอน เราจะมีอิทธิพลต่อโลกนี้ หน้าที่ของเราคือการให้พระคริสต์เป็นจอมเจ้านายของหัวใจของคนมากมาย และเราจะนำแผ่นดินของพระองค์เข้ามาตั้งอยู่ในโลกนี้ ค่ะ คริสเตียนทุกคนน่ะควรรับใช้พระเจ้าอย่างที่เขาเป็น แสดงออกมา และในทุกอย่างที่เขาทำแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับงานประกาศ หรืองานของคริสตจักรก็ตาม แต่เราต้องรับใช้พระเจ้า แสดงออกเป็นการกระทำค่ะ ค่ะ พี่น้องคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ